กรุณาดูมวยปล้ำอย่างมีความสุข และเคารพรสนิยมการดูมวยปล้ำของผู้อื่นนะครับ
สวัสดีครับทุกคนผม Paksa TOPROPE นะฮะก็ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่การสรุปผลและ spoil เนื้อเรื่องนะครับของ Full Gear 2023 วันนี้เนี่ยในโชว์หลักก็จะมีทั้งหมด 8 คู่ด้วยกันนะครับและในช่วง Zero Hour เนี่ยก็จะมีทั้งหมด 3 คู่ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยครับ ในช่วง Zero Hour นะครับคู่แรกชิงแชมป์ Ring of Honor World Champion Eddie Kingston เจอกับ Jay Lethal นะครับ ตัวแมตช์โอเค แต่ว่ามันค่อนข้างน่าเบื่อไปนิดนึงทุกคน คือด้วยความที่ตัวแมตช์มันไม่ได้มีความตื่นเต้นอะไรนะครับ และตัวแมตช์เนี่ยมันก็มีจังหวะตัดอารมณ์อยู่ตลอด จากที่ดีๆกำลังจะสนุกสนุกก็มีอะไรสักอย่างหนึ่งเข้ามาขัดทำให้ตัวแมตช์เนี่ยกลับไปน่าเบื่อเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งบางช่วงก็ค่อนข้างน่าเสียดายเลยทีเดียว โดยรวมแล้วนะครับถือว่าไม่สนุกเท่าไหร่ในแมตช์นี้ ตอนจบเอ็ดดี้คิงสตันใส่ backfist กดนับ 3 เอาชนะไปได้ ตัดภาพมาคู่ 2 นะครับบัดดี้แมทธิวเจอกับคลาวดิโอแคซิโนลี ตัวแมตช์โอเคนะครับอาจจะดูช้าไปสักหน่อยนึง แต่ว่าก็เน้นไปที่ความหนักหน่วงที่ดีครับ การต่อสู้ของทั้งสองคนเนี่ยมีชั้นเชิง คือแบบกว่าจะพลาดท่ากันกว่าจะเสียท่ากันเนี่ยมันก็ช่วงท้ายแมตช์แล้วนะครับในช่วงต้นกับช่วงกลางเนี่ยก็เป็นการหาจังหวะชิงความได้เปรียบกัน ก็ถือว่าเป็นแมตช์ที่ค่อนข้างโอเค ตอนจบนะครับคลาวดิโอเนี่ยใส่ sharpshooter เอาชนะไปได้ คู่ 3 นะครับ Ring of Honor Tag Team Champion MJF Samoa Joe เจอกับ The Gun ตัวแมตช์ออกมาโอเคนะครับ คือตัวแมตช์เนี่ยมันเน้นไปทางของ The Gun ที่วิ่งไปวิ่งมามากกว่านะครับ ซึ่งมันทำให้ตัวแมตช์เนี่ยดูมีการเคลื่อนไหวที่ดีตลอดเวลา รวมทั้งเรื่องการขัดใจกันนิดๆหน่อยๆของทางฝั่ง MJF กับ Samoa Joe ก็ทำให้ตัวแมตช์เนี่ยมีสีสันมากขึ้นนะครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างน่าสนใจ ตอนจบนะครับอดัมโคเนี่ยเปิดตัวมาก่อกวนซามูโจเลยใส่ Coquina Clutch เอาชนะไปได้ หลังจบแมตช์นะครับเดอะกันเนี่ยเอาเก้าอี้มาเล่นงานขา MJF ตัดภาพมาในโชว์หลักคู่แรกนะครับแท็กทีม 6 คนคริสเตียนเคจลูชาซอรัสนิกเวนเจอกับอดัมโคเพลนดาร์บี้อาเลนแล้วก็สติงนะครับ ตัวแมตช์โอเคดีนะครับแต่ว่าด้วยความที่ตัวแมตช์มันไม่ได้นานมากอ่ะมันก็เลยกลายเป็นหน้าที่ของดาร์บี้อาเลนที่จะนอนรับตีนไป ซึ่งก็ไม่ได้แย่อะไรนะครับเป็นทางฝั่งของคริสเตียนนี่แหละที่เป็นตัวเดินเกมเป็นหลักนะครับซึ่งก็ทำได้ดีมีการ tag เข้า tag ออกอยู่ตลอดเวลา ส่วน 2 ผู้เฒ่าที่เข้ามาในโชว์นะครับก็เข้ามาโชว์ท่าโชว์ spot ในช่วงท้าย เพื่อเรียกเสียงเชียร์จากคนดูไป ระหว่างแมตช์นะครับคริสเตียนเนี่ยวิ่งหนีอดัมโคเพลนไปยังที่ห่างไกล ตอนจบครับดาร์บี้เลนใส่ Coffin Drop กดนับ 3 เอาชนะไปได้ ในแมตช์นี้ผมชอบการกักของพวกเขานะทุกคน คือมันบิ้วมาอย่างดีนะครับในการที่อดัมโคเพนกับคริสเตียนเนี่ยจะอัดกันแน่ๆ ทุกคนรอดูซีนนี้มากๆ แต่ว่ากลายเป็นผิดหวังกันทั้งสนาม แน่นอนว่ามันอาจจะขัดใจไปสักหน่อยนะครับ แต่เรามองว่าทั้งสองคนเนี่ยยังสามารถเล่าเรื่องหรือว่าเล่นเส้นเรื่องของทั้งสองคนให้เข้มข้นได้มากกว่านี้อีก โดยที่ไม่ต้องมีตัวเสริมตัวแปรอย่างสติงหรือว่าดาร์บี้อาเลนเข้ามานะครับ และด้วยความพ่ายแพ้ที่คริสเตียนเคจเอาแต่หนีแบบนี้เนี่ยมันอาจจะสร้างเรื่องราวอื่นๆตามมาภายหลังนะครับ เรามองว่าคริสเตียนเนี่ยตอนนี้มี character ที่แข็งแรงพอที่จะสร้างเรื่องราวดีๆต่อไปได้ ดังนั้นเนี่ยก็เป็นเหตุผลที่ดีที่จะติดตามกันในตอนต่อไปนะครับ ส่วนในช่วงการจบแมตช์ของแมตช์นี้นะครับสติงเนี่ยก็ได้อำลาแฟนๆที่สนามแห่งนี้นะครับ เพราะว่านี่เนี่ยจะเป็นการปล้ำครั้งสุดท้ายในลอสแองเจลิสของสติง อย่างที่ทุกคนรู้นะครับสติงเนี่ยจะ retire ในปีหน้า ดังนั้น Full Gear ปีหน้าเนี่ยสติงก็จะไม่ได้กลับมาปล้ำที่นี่อีกแล้วนะครับ ส่วนดาร์บี้อาเลนเองก็คงหายไปจากหน้าจอสักพักหนึ่ง เพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยจะไปปีนเขาเอเวอเรสต์ ตัดภาพมาที่โทนี่ชิวานี่นะครับออกมาประกาศว่า MJF ได้รับบาดเจ็บและแมตช์เนี่ยจะต้องยกเลิกไป แต่ว่าก่อนที่จะประกาศจบนะครับอดัมโคเนี่ยก็เปิดตัวออกมา อดัมโคบอกว่าเจนายจะทำตัวส้นตีนแบบนี้ไม่ได้ ฉันสัญญากับเพื่อนไว้แล้ว และฉันไปคุยกับโทนี่คานมา ถ้า MJF ขึ้นปล้ำไม่ได้ ฉันจะเป็นคนขึ้นปล้ำเอง จะมีขาหรือไม่ก็ตาม การชิงแชมป์วันนี้จะเป็นการเจอกันระหว่างเจไวท์กับอดัมโค เจไวท์บอกว่า เอาเว้ย นายควรจะรู้ไว้อย่างหนึ่งนะพวก ฉันเคยเอาชนะนายในสภาพที่สมบูรณ์มาแล้ว เพราะงั้นถ้านายจะสู้กับฉัน ฉันจะทำให้ทุกคนเห็นเองว่าฉันคือแชมป์ตัวจริง ตัดภาพมาคู่2นะครับ ชิงแชมป์ AEW International Champion ออเรนจ์คาซิดี้เจอกับจอห์นม็อกซ์ลีย์นะครับ ตัวแมตช์ถือว่าออกมาดีในแง่ของการเล่าเรื่องทุกคน ตอนแรกเนี่ยจอห์นม็อกซ์ลีย์นะครับเหนือกว่าอย่างเห็นได้ชัดทั้งในด้านของพละกำลังเทคนิค คืออัดยับยับอยู่พอสมควร แต่พอเริ่มพลาดนะครับออเรนจ์คาซิดี้เนี่ยก็สวนกลับมาได้มากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ และจบแมตช์ด้วยการใส่ท่าไม้ตายที่หลายๆคนเชื่อว่าจอห์นม็อกซ์ลีย์เนี่ยแพ้ในจุดนั้นจริงๆ ตอนจบนะครับออเรนจ์คาซิดี้ใส่ Beach Break กดนับ 3 เอาชนะไปได้ ในด้านของแมตช์นี้นะครับต้องบอกว่ามันคือการต่อสู้ของลูกผู้ชายแหละทุกคน คิดว่าเส้นเรื่องของทั้งสองคนน่าจะจบลงในวันนี้นะครับ เพราะว่ามันคือการพิสูจน์แล้วว่าออเรนจ์คาซิดี้เนี่ยก็คือนักสู้อย่างเต็มตัวเหมือนกัน และเขาก็สามารถก้าวข้ามจอห์นม็อกซ์ลีย์ไปได้แล้วนะครับ แน่นอนว่าจอห์นม็อกซ์ลีย์เนี่ยอาจจะดูเป็นตัวร้ายในเส้นเรื่องนี้นะ แต่ว่า character หลักของเจ้าตัวคือการพิสูจน์ความเป็นนักสู้ในตัวของคนอื่นๆนั่นเอง แล้วเมื่อออเรนจ์คาซิดี้เนี่ยสามารถสู้กับจอห์นม็อกซ์ลีย์ได้อย่างที่เขาต้องการและสามารถก้าวข้ามไปได้ เราก็คิดว่ามันคงจบเรื่องราวลงตรงนี้ ตัดภาพมาคู่ 3 นะครับ ชิงแชมป์ aew Women World Champion เฮคารุชิดะเจอกับโทนี่สตอร์ม ตัวแมตช์ถือว่าออกมาโอเคนะครับ ถึงแม้มันจะช้าไปหน่อยอะแต่ว่าการเล่าเรื่องใน character ของโทนี่สตอร์มเนี่ยออกมาอย่างเด่นชัดมากๆทุกคน มีการเล่าเรื่อง มีการทำท่าทำทางต่างๆ ออกมาได้อย่างดีนะครับ เรียกได้ว่าเป็นจุดเด่นของแมตช์นี้เลยก็ว่าได้ ถึงแม้ตัวแมตช์จะไม่ได้สนุกสนานมากนัก แต่ก็ถือว่าเป็นแมตช์ที่น่าสนใจ ตอนจบนะครับโทนี่สตอร์มใส่ Hip Attack โดยเอาเหล็กยัดก้นเอาไว้กดนับ 3 เอาชนะไปได้ ในด้านของแมตช์นี้นะครับ โดยส่วนตัวเนี่ยผมค่อนข้างชอบครับทุกคน คือมันฉีกออกไปพอสมควรนะครับ มันเล่าในด้านของ character ได้อย่างเด่นชัด ทั้งในด้านของการใช้งาน การใช้ของ การใช้พ่อบ้าน การเคลื่อนไหวต่างๆ เรารู้สึกว่าเรื่องราวพวกนี้มันน่าสนใจมากกว่าตัวแมตช์ด้วยซ้ำ และมันโดดเด่นจริงๆ จนทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากรู้ว่าโทนี่สตอร์มจะทำอะไรต่อไปนะครับ คือไม่ได้อยากรู้ว่าใส่ท่าอะไรนะ แต่อยากรู้ว่ามันจะมีมุกอะไรใหม่ๆออกมาบ้างนะครับ รวมทั้งการแสดงความสติสตังค์ไม่ดีของนางเนี่ยทำให้ตัวแมตช์มันดูมีสีสันมากขึ้น เรามองว่า โทนี่สตอร์มในตอนนี้นะครับด้วย character แบบนี้เนี่ยนางเหมาะสมที่จะเป็นแชมป์พอสมควร เพราะว่า character มันค่อนข้างที่จะโดดเด่น แล้วก็ปรับใช้บนเวทีได้ดีมากๆ หลังจากนี้นะครับหวังว่าเจ้าตัวเนี่ยจะยังไม่เสียแชมป์ให้ใครง่ายๆ แล้วก็ build character ของตัวเองให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้น แล้วก็ถือว่าโชคดีนะครับที่โทนี่สตอร์มเนี่ยออกมาจาก Outcast คู่ 4 นะครับการชิงแชมป์ AEW World Tag Team Champion ลาฟาซิออน อีโกเบนาเบนะครับเจอกับริกกี้สตาร์คบิ๊กบิลเจอกับ FTR เจอกับ King of the Black Throne ตัวแมตช์ถือว่าสนุกสนานเลยทุกคน ด้วยความที่นักมวยปล้ำในวันนี้เนี่ยไม่ได้มีสายกระโดดสักเท่าไหร่นะครับก็เลยเน้นไปที่ความหนักความสร้างสรรค์ในการปล้ำเป็นหลัก หลายๆช็อตเนี่ยต้องบอกว่าลงทุนกันยับจริงนะครับซึ่งสามารถสร้างความสนุกสนานได้อย่างยอดเยี่ยมเลยเรียกได้ว่า ถึงจะไม่มีสายเหินหาวมากนัก แต่ว่าก็ไม่ได้ทำให้ความสนุกของแมตช์ลดน้อยลงไปเลยนะครับ ตอนจบเนี่ยริกกี้สตาร์ปลดเข็มขัดคว้าแชมป์ไปได้ ในแมตช์นี้นะครับต้องบอกว่าถึงแม้จะไม่ได้ใช้บันไดเท่าพวกเหินหาวเท่าไหร่นัก แต่ว่าในการใช้แต่ละครั้งก็ถือว่าดีนะครับ มันมีความสร้างสรรค์ มันมีความรุนแรงที่เอาเรื่องทำให้ damage ที่เกิดขึ้นในแต่ละท่าเนี่ยมันค่อนข้างโหดร้ายมากๆทุกคนทำให้ตัวแมตช์ออกมามีความสะใจแบบสุดๆในการใช้บันไดนะครับ โดยรวมเนี่ยผมมองว่ามันเป็นแมตช์ที่ดีเลยนะ ส่วนในการป้องกันแชมป์ของทางริกกี้สตาร์คนะครับ ก็ ยังโอเคแหละที่พวกพี่แกจะยังป้องกันแชมป์ได้ เพราะว่าทางของริกกี้สตาร์คเนี่ยในตอนนี้น่าจะเป็น tag team heel ทีมเดียวเลยหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะครับ ซึ่งถ้าให้ face ได้แชมป์ไปในการปล้ำครั้งนี้เนี่ยการหมุนเวียนการเปลี่ยนคู่ต่อสู้อาจจะทำได้ยาก คือมันทำได้แต่มันอาจจะเล่าเรื่องได้ยากและไม่น่าสนใจ นะครับและที่สำคัญเนี่ยคือทีมของริกกี้สตาร์คเป็นตัวเลือกที่ดีที่จะรอมอบแชมป์ให้กับทีมถัดไป ไม่ว่าจะเป็นทีมใหญ่หรือทีมเล็กนะครับเพราะถ้าให้ทีมอื่นชนะไปมันต้องคิดหลายตลบหน่อยว่าจะแพ้ยังไงดีนะครับอย่างเช่นทีมของ FTR หรือว่าอย่างเช่นทีมของ King of the Black Throne 2ทีมนี้เนี่ยค่อนข้างแข็งแกร่งมากๆนะครับแล้วถ้าให้ 2 ทีมนี้ถือแชมป์มันก็จะต้องใช้เรื่องราวมากมายกว่าจะเสียแชมป์ในแต่ละครั้ง ดังนั้นเนี่ยริกกี้อาจจะเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดณขณะนี้ คู่ 5 นะครับชิงแชมป์ TBS Champion จูเลียฮาร์ตเจอกับคริสแตแลนเดอร์เจอกับสกายบลู ตัวแมตช์ถือว่าออกมาโอเคเลยนะครับคริสแตแลนเดอร์เนี่ยทำให้เห็นได้อย่างเด่นชัดว่าตัวเองเนี่ยเหนือกว่าทั้งสองคนอย่างมาก แต่ด้วยความที่โดนรุมในช่วงแรกเนี่ยมันก็ทำให้เธอเนี่ยเสียเปรียบนะครับส่วนในด้านของสกายบลูกับจูเลียฮาร์ตเองก็มีการโจมตีที่ดีขึ้นทุกคน มันก็เลยทำให้ตัวแมตช์เนี่ยออกมาดูสมบูรณ์แล้วก็สนุกสนานนะครับตอนจบเนี่ยจูเลียฮาร์ตเข้ามารวบกดเอาชนะไปได้ ในแมตช์นี้นะครับต้องบอกว่าทั้ง 3 คนเนี่ยทำได้ดีนะครับการโจมตีต่างๆเนี่ยมันดีขึ้นและมันจริงจังขึ้น ด้วยการที่มันมีคริสตาแลนเดอร์อยู่เนี่ยนะครับมันทำให้ทั้งสองคนสามารถใส่ท่าต่างๆได้มากขึ้น ได้โชว์ศักยภาพของตัวเองมากขึ้น ทั้งในด้านของสกายบลูแล้วก็จูเลียฮาร์ตเลย มันเลยทำให้ตัวแมตช์เนี่ยดูสนุกสนานมากกว่าปกตินะครับคือปกติแล้วเนี่ยพอนักมวยปล้ำหญิงสู้กันเองอ่ะไอ้พวกท่ายกหรือท่าแปลกๆเนี่ยมันค่อนข้างที่จะทำยากนะครับเพราะว่าด้วยเรื่องข้อจำกัดของด้านพละกำลัง เรื่องของการประคองทรง เรื่องของอะไรมากมายต่างๆ ที่ทำให้มันมีปัญหาในการใส่ถ้ามีกำลังไม่มากพอนะครับแต่ว่าพอมันเป็นคริสตาแลนเดอร์ที่แข็งแรงมากๆเนี่ยมันก็เลยทำให้ภาพพวกนี้เนี่ยออกมาเกิดขึ้นได้อย่างชัดเจนแล้วก็ทำได้อย่างดีเยี่ยมนะครับก็ต้องให้เครดิตของทั้ง 3 คนที่ทำแมตช์ออกมาน่าสนุกสนานเลย ตัดภาพมาที่วิลออสเปย์นะครับวิลออสเปย์บอกว่า จริงๆแล้วเนี่ยฉันอยากมีส่วนร่วมในโชว์นี้นะแต่ว่าฉันไม่มีนี่เป็นข่าวร้ายที่ฉันจะบอกกับทุกคน แต่ฉันก็มีข่าวที่จะบอกอีกอย่างหนึ่งฉันจะเข้าร่วม Revolution ในปีหน้าและฉันจะเข้าร่วมกับ All Elite เพราะงั้นคุณโทนี่คานวางแผนของฉันให้ดีโดยเฉพาะในเวมบลีย์แล้วฉันจะโชว์ให้เห็นว่า All Elite ที่แท้จริงมันเป็นยังไง ตัดภาพมาคู่ 6 นะครับ Texas Deathmatch Hangman Adam Page เจอกับ Swerve Strickland ตัวแมตช์โคตรโหดเลยทุกคน คือให้คนบ้ากับคนบ้ามาเจอกันเนี่ยสภาพมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละ คือตลอดทั้งแมตช์นะครับมันเต็มไปด้วยเลือด มันเต็มไปด้วยโมเมนต์โหดๆทุกการเคลื่อนไหวเนี่ยมันเป็นการใช้อาวุธแทบจะทั้งหมด ซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่ใช้งานได้คุ้มค่ามากๆนะครับ และอุปกรณ์ทุกอย่างเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะดุเดือดเลือดพล่านแบบโหดเกินอ่ะ มันไม่ได้มีของแบบธรรมดาแบบถังขยะ ฝาถังขยะนุ่มนิ่มเก้าอี้บางๆ ไม่ได้มีนะครับ แมตช์นี้เนี่ยคือถ้าใครกลัวเลือดหรือของโหดๆผมไม่แนะนำให้ดูนะครับ ตอนจบสเวิร์ฟซิกแลนด์เอาโซ่รัดคอแฮงแมนจนสลบไป ในแมตช์นี้นะครับคือทุกอย่างมันโหดมากทุกคนมากเกินไปด้วยซ้ำอย่างช็อตที่เอาแม็กยิงทะลุปากเนี่ยคือแบบโอ้โหจิตใจทำด้วยอะไร แล้วก็ไม่ใช่ว่าโดนท้ายแมตช์ด้วยนะ คือโดนตั้งแต่เริ่มเลยนะครับ โดนยิงกันเป็น 10 10 นัดเลยอะ่ะแล้วก็ปล้ำต่ออย่างนานแล้วก็ยังหนักหน่วง คือต้องยอมใจของทั้งสองคนจริงๆ โดยเฉพาะ Swerve Strickland ที่เป็นคนรับ damage เกือบจะทุกอย่างนะครับ ส่วนในด้านของเนื้อเรื่องเนี่ย เราไม่แน่ใจว่าเนื้อเรื่องนี้มันจะจบไหม เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย Swerve Strickland ยังมี The Gang ออกมาช่วยอยู่นะครับ ถึงแม้มันจะไม่ได้ผิดกฎอะไรอะ่ะ แต่ว่าแฮงแมนจะยอมรับผลที่ตามมาหรือเปล่านั่นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ก็ต้องตามดูกันต่อไปว่าทั้งสองคนนี้เนี่ยจะมีเรื่องราวกันต่อไปไหม คู่ 7 นะครับ Kenny Omega Chris Jericho เจอกับ Young Bucks ตัวแมตช์ออกมาค่อนข้างดีครับ คือมันไม่ได้เร็วมากนะฮะ ด้วยอายุอานามแล้วก็การปล้ำของเจริโก้ แต่ว่าท่าทางต่างๆเนี่ยมันค่อนข้างเน้นแล้วก็ชัดเจนนะครับ การเล่าเรื่องคือการเล่นงานแขนของเจริโก้เป็นหลัก โดยในด้านของ Elite เนี่ยนะครับก็จะค่อยๆมีปัญหามากขึ้นระหว่างแมตช์ที่จะเถียงกับ Kenny Omega นะฮะจนสุดท้ายเนี่ยก็ซัดกันเต็มแรง ก็ถือว่าเป็นแมตช์ที่เน้นการเล่าเรื่องมากกว่าการปล้ำนั่นแหละ ตอนจบนะครับ Kenny Omega เนี่ยใส่ One Winged Angel กดนับ 3 เอาชนะไป ในแมตช์นี้นะครับเรามองว่าเขาอาจจะกำลังปูให้ Young Bucks turn heel ในจุดหนึ่งนะครับอยู่ที่ว่าจะไป turn ในจุดไหน ถึงแม้ในแมตช์นี้เนี่ยมันจะมีการ low blow ใส่ Kenny Omega ใส่คริสเจริโก้นะครับแต่ว่า เราก็คิดว่ามันยังไม่ได้เป็นการ turn heel ขนาดนั้นอ่ะเพราะถ้ามันเกิดการจุ้งไข่ปุ๊บแล้วเป็น heel เลยเนี่ยเจริโก้ก็น่าจะเป็น heel ด้วยเหมือนกันนะครับเรารู้สึกว่ามันเป็น moment ในตอนนั้นมากกว่าด้วยสไตล์ของ Young Bucks ด้วยลักษณะนิสัยแล้วก็ความอยากเอาชนะในแบบของ Young Bucks มันก็เลยเกิดเหตุการณ์พวกนี้ขึ้นมานะครับเราคิดว่าหลังจากนี้เนี่ย Young Bucks อาจจะไปชิงแชมป์ tag team นะแล้วก็อาจจะแพ้อีกครั้งหนึ่งจนถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ยก็ไป turn heel แบบเต็มตัวอะไรแบบนั้นนะครับ คู่ 8 นะครับ ชิงแชมป์ AEW World Champion MJF เจอกับ Jay White ตัวแมตช์โอเคนะครับ ตัวแมตช์นี้เนี่ยก็คือเน้นการเล่าเรื่องขาของ MJF เป็นหลักนี่แหละ ที่โดน The Gunn เล่นงานไว้ตั้งแต่ช่วง Zero Hour นะครับ ถามว่าดีไหม ก็ถือว่าดีแหละ เพราะว่ามันปูเนื้อเรื่องมาก่อนแล้วนะครับ แต่ว่ามันก็ทำให้ตัวแมตช์เนี่ยค่อนข้างซึมไปหน่อยในช่วงแรกๆนะครับ แต่ว่าช่วงท้ายๆก็ถือว่าโอเคนะ เพราะว่ามันมี moment อะไรมาให้ดูตลอด มันเป็นแนว แมตช์ที่ทำให้เราเอาใจช่วย MJF อะนะครับว่าอยากให้ MJF มันแคล้วคลาดปลอดภัยอะไรแบบนั้น ตอนจบนะครับ MJF เนี่ยเอาแหวนชก Jay White กดนับ 3 เอาชนะไปได้ ในด้านของแมตช์นี้นะครับมันทำให้ผมรู้สึกว่าMJF มันป้องกันแชมป์แบบจริงจังสมบูรณ์เมื่อไหร่วะ เรารู้สึกเหมือนว่าทุกครั้งที่ MJF ป้องกันแชมป์อ่ะมันจะมีนู่นมีนี่มีนั่นตลอดนึกออกไหมมันจะมีปัจจัยบางอย่างที่ทำให้ MJF ไม่ได้สมบูรณ์นะครับแต่ว่า เรารู้สึกว่ารอบนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะเวอร์ไปหน่อยนึงนะครับไอ้ขาที่เจ็บเนี่ยเรายังพอเข้าใจได้นะแต่ว่าแบบโอ้โหโดนเข็มขัดฟาดโดนคนเข้ามาโกงก็ยังทนได้เนี่ยเรารู้สึกว่ามันค่อนข้างยอดมนุษย์ไปหน่อยนะครับคือถ้าหลังจากที่โดนเข็มขัดฟาดแล้วมันทิ้งช่วงเวลาไปนิดนึงเนี่ยเรายังพอเข้าใจได้แต่ว่าแบบโอ้โหอันนี้คือ โดนปุ๊บแล้วก็ยกไหล่ปั๊บเลยนะครับคือเอาจริงๆผมไม่ได้มองว่ามันเป็นแมตช์ที่แย่นะเพราะว่าเอาจริงๆ MJF เนี่ยก็พูดมาเสมอว่ามวยปล้ำของเขามันเน้นไปที่การเล่าเรื่องมากกว่าแมตช์ดีๆที่ใส่ท่ากันแบบเสี่ยงตายนะครับแต่ว่าครั้งนี้เราก็รู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะ overpower ไปนิดนึงแต่ว่าโดยรวมเนี่ยคนในสนามก็ค่อนข้างอินกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับทุกคนเนี่ยเอาใจช่วย MJF อย่างเต็มที่ให้ MJF เนี่ยได้รับชัยชนะก็ถือว่าทำออกมาได้ตรงคอนเซปต์ของ MJF นั่นแหละ โดยรวมของโชว์นะครับผมรู้สึกว่า มันค่อนข้าง drop จากโชว์ใหญ่ก่อนหน้านี้นะครับคือมัน drop จากปกติพอสมควรถ้าไม่มีแมตช์ tag team ไม่มีแมตช์ของ Hangman ไม่มีแมตช์ของ Orange Cassidy เรารู้สึกว่าโชว์นี้อาจจะดูเฉยๆไปเลยก็ได้นะครับมันอาจจะไม่ได้แบบสนุกสนานขนาดนั้นน่ะเพราะว่าแมตช์อื่นๆมันเน้นการเล่าเรื่องก็จริงแต่ว่าคุณภาพแมตช์ของมันก็ drop ตามลงมานะครับแล้ว ต้องยอมรับว่าทางแมตช์ไต่บันไดเนี่ยมันมีการใส่ของกันที่แบบโอ้โหใส่ท่ากันค่อนข้างหนักพอสมควรแมตช์ Hangman เนี่ยยิ่งไม่ต้องพูดถึงเพราะว่าเขาซัดกันอย่างเต็มที่เลือดท่วมจอนะครับคือเอาจริงๆตัวอื่นแมตช์อื่นๆเนี่ยมันก็ไม่ได้แย่นะแต่ว่ามันไม่ได้สนุกแบบ มาตรฐานของ aew อ่ะนึกออกไหมผมไม่ได้เอาไปเทียบกับแมตช์อื่นๆของค่ายอื่นๆนะแต่ว่าโดยปกติแล้วเนี่ยศึกใหญ่ของ aew เนี่ยโอ้โหมันจะมันหยดมันจะมีอะไรที่แบบสุดยอดสุดตีนไปเลยแต่ว่าในศึกใหญ่ครั้งนี้เนี่ยนะครับมันมีหลายๆแมตช์ที่ค่อนข้าง drop ลงไปซึ่งค่อนข้างน่าเสียดายแต่ว่าโดยรวมแล้วเราก็ยังรู้สึกว่ามันเป็นศึกใหญ่ที่สนุกดีอยู่ดีนะครับคือมันไม่ได้แย่จนดูไม่ได้อะแต่เราก็รู้สึกว่าถ้ามันเป็นแบบปกติมันคงสนุกกว่านี้นะครับผมอ่ะก็ประมาณนี้สำหรับ aew ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับถ้าใครมีอะไรพูดคุยเพิ่มเติมก็คอมเมนต์กันเอาไว้แล้วยังไงเจอกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ